สวัสดีครับพี่น้องบัสบุสุคนเนาะวันนี้คือบอยอดมาอยู่กับบ่าวต้นนะพี่น้องอยู่ที่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไอ้ถนนนะ ตอนนี้เขาอยู่ใส่ตัวไหน
ถนนวิภาวดี
มีปาวดี
ขาเข้า
ขาเข้าเนาะ
ขาเข้าอนุสาวรีย์
ก็คือ เมื่อวาน2 วันก่อนนะก็คือจ่าบอยมันอ้วกนะ เพิ่นอวดถนนบ่าวต้น ถนนที่แบบว่าเป็นทางด่วนของเขมร มื้อนี้ก็เลยอยากให้จ่าบอยได้ไปเห็นกับตา ได้ไปเห็นกับตาว่า นี่คือถนนนะไอ้
วิภาวดี
วิภาวดีรังสิต
แม่
อ๋อ
คือขาเข้าอันนี้ขาเข้าทางนี้ ขาเข้ากรุงเทพมหานคร
อ๋อ
นะ ถนนมันก็มีลายไทยขาบนก็มีเลย
อันนี้ในทางด่วนนะพี่น้องดูเพิ่ง
อันนี้ทางด่วนทางเทิงทางด่วน
อันนี้อยากให้หมอบอยเบิ่งว่าให้อยากให้จ่าบอยดูนี่คือทางด่วนข้างบนแต่นี่ทางด่วนบ่นี่
แม่น บ่ทางธรรมดา
นี่คือถนนธรรมดานะ
แม่นทางธรรมดา จักเลน1 2 3 4 5 5เลนฝั่งนั้นอีกมันมีหลายช่องจราจรไหน
เกือบ
ผู้ใด
20 เลนเนาะ
เกือบ20เลน
คือมาเปรียบเทียบเนี่ยนะไอ้ระหว่างทางด่วนที่จาบอยอ้วนเราจะไปยอดแปะกันได้เพิ่มพี่น้อง ทางด่วนที่จาบอยอ้วนกับกันนี่ห่างกันประมาณจักเท่า
โอ้ยมันห่างกันหลายห่างกันหลาย
100 เท่าเลยเนาะ
แม่นพอเอาทางถนนธรรมดาไปเทียบกับทางด่วนนี่นะ
เออ
คือทางด่วนเขมรเท่ากับ ทางธรรมดาประเทศไทยอ่ะ ทางด่วนประเทศไทยแห่งพิเศษไปกว่าหันอีก
ทางด่วนอยู่เทิงผู้ใดพี่น้องนะ
แม่น
ทางด่วนอยู่เทิงเนาะ ถ้าทางด่วนในประเทศไทยเนี่ยคือยกระดับแม่นปะ
แม่นยกระดับขึ้น
โอ้
ยกระดับ
นี่คือถนนธรรมดานะบ่ต้นนะ
แม่นถนนธรรมดานี่นะ
ถนนธรรมดาที่ไม่ใช่ทางด่วนนะท่านผู้ชมนะนี่ไม่ใช่ทางด่วนคือ
แม่น
แค่ถนนธรรมดาถนนบ้านๆเนี่ย
สะอาดอีกทุกคนสะอาดอีกบ่มีขยะอีกเด้ ไม่มีขยะอีกเนาะ สะอาดทุกคน
แค่ถนนบ้านๆเนี่ยก็สามารถกินขาดได้ว่า100 เท่าแล้วนะ
แม่นทางนั้นให้งามทางคุณให้งามผูกทางคุณให้งามงามคักคุณทุกคน
อันนู้นก็จะเป็นถนนเหล็กมันบอกตัว
ไปยัง
โอ้น้องเนาะ ตรงนี้คือสกายวอล์กนะ น้องเนาะสกายวอล์ก นี่อยากให้จ่าบอยดูนะผมจะอยากถ่ายให้จ่าบอยดูว่า ในความเจริญระหว่างเขมรเนี่ยกับ ประเทศไทยเนี่ยนะดูนะ
ฝั่งนี้นี่สวยมากเลยดิ
นี่ไง ห่างกันนี่หลายเท่าเลยนะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่โอ้
ฝั่งนี้เห็นไหมล่ะฝั่งนี้เห็นไหม
โดนนะพี่น้องเนาะนี่คือ ไอ้นั่นเนาะ ไอ้ทางด่วนหมดนี่โมเมน
บ่ทางยกระดับซื่อๆ
อ๋อทางยกระดับนะ
ทาง สะพานข้ามแยกว่าง่ายสะพานข้ามแยก
สะพานข้ามแยกโอ้เดี๋ยว
สะพาน
โอ้ ไอ้ตรงข้างบนนั่นคือไอ้ทางรถไฟมันปะ
แม่นทางรถไฟข้างบนทางรถไฟลองมาแล้วก็ทางด่วนทางยกระดับข้ามแยกทางข้ามแยกเนาะ
อ๋อ โอ้
แล้วก็ไปถนนทุกคน
คันมันจ่าบอยมานี่สิพาจ่าบอยมาเบิ่งบ่
อย่ามาซอกตาย
เป็นอะไรยันจ่าบอยซอกตาย
อย่ามาซอกตายมันบ่เคยเห็นความเจริญ
ยันมันบ่เคยเห็นเลยนะ
เขมรบ่มีได้แบบนี้เขมรบ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มีบ่มีเขมรบ่มี
เอาคือว่าคุยเถอะอ่ะ
คุยซื่อๆแหละ คนจนชอบคุยคนจนนะ
อ๋อคนจนชอบคุย
คนจนชอบคุยคนจนชอบอวด
โอ้
นี่เห็นบ่ทุกคนเบิ่งเอา
นี่คือถนนอันนี้ก็ ວິພາວະດີບໍ່ ຫຼືວ່າຄົນລະອັນເດນີ້?
ອັນນີ້ຈະແມ່ນອີຫຍັງຕົວນີ້ນະ ບໍ່ ຕົວນີ້ນະ ຕົວນີ້ກໍອັນດຽວກັນຫັ້ນແຫຼະ ໄປທາງດຽວກັນ ນີ້ນະ ນີ້ຂະໜາດທາງສະພານລອຍນີ້ນະ ນີ້ <coughs> ນີ້ເພິ່ນຍັງເຮັດໃຫ້ຄົນພິການນີ້ນະ ປະເທດໄທຄວາມລວຍອະ.
ອັນເສັ້ນນີ້ຄືຄົນພິການ.
ເຮັດໃຫ້ຄົນພິການທາງສາຍຕາ.
ອໍ
ບໍ່ແມ່ນເຮັດໃຫ້ງາມຊື່ໆໄດ໋ນີ້ໄດ໋.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ວ່າເຮັດໃຫ້ເຮົາຍ່າງ ຜູ້ນີ້ຍ່າງ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ຄືເຮັດໃຫ້ຄົນພິການ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ເຮັດໃຫ້ຄົນພິການ ເຮັດໃຫ້ຄົນພິການ ນີ້ມາ.
ເພິ່ນຈື່ບໍ່ໃຊ່ຕົ້ນ?
ເພິ່ນຮຽນມາເດ້.
ອໍ ຄືໄດ້ຮຽນ.
ຄົນພິການຮຽນມາແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ພິການແລ້ວໄປຂໍທານຄືຂະເໝນ ບໍ່ແມ່ນ?
ໂອ້ ພິການຄືຂໍທານແລ້ວກໍຄືຂະເໝນ ໄປມາຍ່າງນີ້ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຮູ້ຈັກ.
อ๋อ นะพี่น้อง คือจุดเด่นนะของประเทศไทยนะพี่น้อง แต่ละจุดคือจะมีกล้อง อันนี้กล้อง CCTV ບໍ່ ອ້າຍຕົ້ນ ຄືວ່າກ້ອງຫຍັງພີ່ນ້ອງ?
ແມ່ນ ແມ່ນ ອັນນີ້ຄືສະພານລອຍ ຫຼື ສະກາຍວອກປະເທດໄທທຸກຄົນ.
ວ້າວ.
ຄືປະເທດໄທນີ້ມີສະພານລອຍເຍອະທີ່ສຸດໃນໂລກນະ ບໍ່ຄື
ປະເທດໄທນີ້ອັນດັບ 1 ເລີຍບໍ່?
ອັນດັບ 1 ເລີຍ ບໍ່ຄືຂະເໝນທີ່ສະພານລອຍແຄ່ອັນດຽວອະ.
ຂະເໝນນີ້
ມີສະພານລອຍອັນດຽວ.
ບ່ອນຕັດລິບບິນນະບໍ່?
ບ່ອນຕັດລິບບິນ ແບບວ່າເກນເອົາຂ້າລາຊະການທົ່ວປະເທດມາຕັດລິບບິນ.
ໂອ້
ເພື່ອອີ່ຫຍັງລະຄົນ ນີ້ ມາເບິ່ງນີ້ ນີ້ຄືສະພານລອຍໃນປະເທດໄທອະ.
นี่คือสะพานลอยนะเนี่ย
ແມ່ນ ຄືສະພານລອຍ.
อันนี้เข้าขึ้นมานี่บ่ได้เสียเงินเนาะอ้ายต้นเนาะ
ບໍ່ໄດ້ເສຍ.
อันนี้คือฟรีนะ
ຂ້າລາຊະການໄທບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງມາຕັດລິບບິນອີກ ຂ້າລາຊະການໄທບໍ່ຄືຂ້າລາຊະການຂະເໝນ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ເປືອງງົບປະມານ ເປືອງງົບປະມານ ເຮັດແລ້ວຄືໃຊ້ເລີຍອະ.
ຄືຂອງເພິ່ນນີ້ມາຕັດລິບບິນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຄືຂະເໝນນີ້ งบประมาณสร้าง 30 ล้านเหรียญ แล้วก็เกณฑ์เจ้าหน้าที่รัฐมาอีก 30 ล้านเหรียญ พอดีเป็น 60 ล้านเหรียญ สร้างอันสะพานลอย
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນສະພານລອຍ ນີ້ສະກາຍວອກບໍ່
ສະກາຍວອກ.
ສະກາຍວອກ
ອັບເກຣດມາຈາກສະພານລອຍ.
ອໍ
ພິເສດກວ່າສະພານລອຍຄືສະກາຍວອກເນາະທຸກຄົນ ສະກາຍວອກ ຫ້າມສູບບຸຫຼີ່ ແລ້ວກໍມີປຸ່ມສຸກເສີນດ້ວຍ ມີປຸ່ມສຸກເສີນ ມີປຸ່ມສຸກເສີນ ນີ້.
ອັນນີ້ຄືຫຍັງອັນນີ້?
ปุ่มฉุกเฉิน ถ้าคุณเดินมาที่นี่ โจรล้วงกระเป๋า หรือว่ากระตุกทอง คุณกดนี่
โอ้
ถ้าคุณไม่มีอะไร แต่คุณอยากกด ตำรวจจับหัว
ໂອ້ ອັນນີ້ຢາກຝາກຫຍັງເຖິງຂະເໝນບໍ່?
ຮະ?
ຢາກຝາກຫຍັງເຖິງຂະເໝນບໍ່?
อยากฝากถึงเขมรว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยมาก ดูดิ นี่ มีความพร้อม
ถามเขมรว่าเขมรมีไหม
เขมรมีไหม แบบนี้ เขมรมีไหม เขมรไม่มีนะ สะพานลอยแค่อันเดียวก็ยัง
ເຊື່ອນະ ຖ້າວ່າມັນເຫັນຄລິບເຮົານີ້ ບັກບອຍມັນເຫັນຄລິບເຮົານີ້ ມັນກໍຊິໄປຫາມາໃຫ້ເບິ່ງອະ.
ไม่มี ไม่มี เขมรไม่มี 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 มีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะแบบนี้นะ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ต้องฉลาดด้วยครับ
ໂອ້ ຄັນບັກບອຍນີ້ມັນເຮັດໄດ້ບໍ່?
ไอ้บอยนะ มีเงินอย่างเดียวมันทำไม่ได้ มันไม่ฉลาด มันโง่ไง
ມັນໂງ່ເນາະ.
โง่
ลดราคา ລາຄາຈັກ
ลดราคา 1.3 ล้าน มันซื้อ 1.8 ล้านอ่ะ โง่ไง
มันบอกว่ามันรวย
มันไม่ได้รวย
มันรวยหรือมันโง่นี่
โง่ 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 คนรวยเขาซื้อของถูก อันนั้นโง่ ทุกคน
เดี๋ยว EP หน้านะพี่น้องครับบ่าวยอดจะพูดคุยกับบ่าวต้นเรื่องซื้อรถนะ เพราะว่าบ่าวยอดคุยคนเดียวอาจจะไม่สนุก
นี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ปุ่มกดเห็นไหม
อ๋อ อันนี้คือจะดัง
อันนี้กล้อง อันนี้คือกล้องนะทุกคนเนาะ เราดูระบบสาย ระบบสาย ระบบสายเนาะ กล้องนะ นี่กล้อง ทุกคน
ไป เราจะเดินไปสวนจตุจักรใช่ไหม โอ้ มีทำขายไหมเนี่ย เดี๋ยว บ่าวต้น บ่าวต้น บ่าวต้นทำขายไหม
อันไหน
เนี่ยไง นะท่านผู้ชม
อ๋อ
อุดหนุน อ๋อ อันนี้เป็นที่ระลึกเฉยๆไหม หรือว่าทำขาย
ไม่ ไม่ ของลูกสาว ของลูกสาว ลูกสาวกับแฟน
อ๋อ นึกว่าจะแบบว่าทำขายให้ FC จะสนับสนุน
ไม่ ไม่ ของลูกสาว
อ๋อ ทำเป็นที่ระลึกนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือสกายวอล์กนะท่านผู้ชม แล้วทางข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นถนนที่บอกเลยว่า ถนน ถนนเลยเนาะ บ่าวต้นเนาะ อยากให้จ่าบอยได้มาดูมาชมนะ กับความเจริญของประเทศไทย นี่นะ นี่คือถนนจริงๆ นะพี่น้อง อยากถ่ายทอดให้ดูนะ ว่าในความเจริญนะ ในความทันสมัยของประเทศไทย แน่นอนว่าถ้าหากว่าไม่ได้มาประเทศไทย คือจะไม่ได้มีโอกาสนะพี่น้อง ไม่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสกับความเจริญแบบนี้นะพี่น้อง หลังจากที่บ่าวยอดเดินแล้วพี่น้องเนาะ ข้ามถนนมาก็ได้มาเห็น นี่คือไม่ใช่ป่านะจ่าบอย เนี่ยคือในตัวเมืองกรุงเทพนะ เนี่ย มีไหม มีไหม เขมรมีไหม นี่
สวนสาธารณะ สวนสาธารณะมีไหมที่เขมร มีไหม แบบนี้มีไหม
มีไหม มีไหม บอกได้เลยว่าแค่เนี่ยถนนคนเดินเนี่ยนะ
ถนนคนเดินนั่นดูดิ
ถนนคนเดินเนี่ยยังสวยกว่าทางด่วนเลย
ยังสวยกว่าทางด่วนเลยดูดิ
<laughs> อยากให้จ่าบอยมาดูนะ ในความเจริญเนาะของประเทศไทยเนี่ย อันนี้ถนนคนเดินคนวิ่งนะ คนออกกำลังกายนะ แต่ว่าเนี่ย อย่าบอกเลยว่าถนนสูงๆ อ่ะ เนี่ยจ่าบอยเนี่ย ให้จ่าบอยเนี่ย ถ้าถนนทางด่วนจ่าบอยแค่ถนนสวนเนี่ย สวนสาธารณะเนี่ย ก็กินขาดแล้วนะบ่าวต้นเนาะ
สวยจริงๆ ดี สวย สวนสาธารณะ นี่ น่านั่งเล่น บรรยากาศดีมากทุกคน ความดูแลเอาใจใส่ดูดิ
ไม่มีขยะเลยนะ
ไม่มีขยะ เงินเดือน รปภ. ก็สูงกว่าเงินเดือนทหารอีกนะ
ฮะ
เงินเดือน รปภ. ในประเทศไทยสูงกว่าเงินเดือนทหารเขมรอีก
โอ้โห แต่เขาออกมาพูดนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย บ่าวต้น
ฮะ
ที่เราทำคลิปไปอ่ะ ที่บ่าวต้นทำคลิปไปใช่ไหม ที่เขาออกมาเปิดโปง ออกมาพูดความจริงอ่ะ วันนี้อ่ะฮุนเซนเข้ามาหน้าบ้านแล้ว แล้วก็มาดูถูกเงินเดือนทหารไทยอีกตอนนี้ คือได้พูดได้คลิปเดียว พูดได้คลิปเดียว คลิปที่สองออกมา คือเจ๊งเลยนะ
<laughs>
ถ้าไม่กลับตัวหรือว่าไม่แปรพักตร์ไปหาฮุนเซนเหมือนเดิมเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือหยังนี่
อันนี้คือหัวจ่ายน้ำประปานะ ไม่ใช่กับระเบิดเขมรนะ
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่กับระเบิดนะทุกคนเนี่ย อันนี้คือหัวจ่ายน้ำ บ่าวต้นบอกว่าไม่ใช่กับระเบิดนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือนัดบ่าวแจ๊บไว้เนาะ แล้วก็จะมีกับข้าวมานั่งกินด้วยกันเนาะ เขาเรียกว่าเป็นความสามัคคีนะ ของเพื่อนๆ นะพี่น้อง ที่วันอาทิตย์วันหยุดก็มาเล่นเนาะ เพราะว่าเราก็ทำงานนะ ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเจอกันบ่อยๆ เนาะ ถ้าจะมาช่วงกลางคืนก็เหนื่อยเนาะ เลิกจากการทำงานแล้ว อ่ะ พี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา FC ก่อน บ่าวต้น
สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นกับบ่าวยอดก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วทุกคน ก็ไปนัดบ่าวแจ๊บอยู่พู้นทุกคน แบบอยู่ทางหอนาฬิกาเนาะ ถ้าผู้ใดอยากไปเที่ยวไปหยังก็ไปพุ้นเด้อทุกคน ไปนั่งกินข้าวนำเขา มื้อนี้ก็บ่าวต้นก็ถือกระติบข้าวมาพร้อม แล้วก็มีกับข้าวมานำเนาะ มื้อนี้น่ะเนาะ สวัสดีครับผม